มะนาวแต่ฮะนี่ เธอ9 องศา10 องศาหนาวหนาว สวัสดีพี่น้อง เมื่อสุขุสุคนเด้อ นี่มาเลี้ยงปู่ตา แก้บะปู่ตามื้อนี้
พี่ว่าไอ้
ไปพาพี่น้องไปเลี้ยงปู่ตา
มาเด้อครับมื้อนี้พาพี่น้องไทยบ้านปลาไหลมาเลขปู่ตาแล้วครับครับครับมาเด้อตามมานะครับคุณละเนี่ยมาแล้วนะ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านครับแม่ผู้ใหญ่บ้านมุน นำหน้าก้อนเหรอครับคุณนะ โอ้มาแล้วครับตามมาครับ
ฮะได้แล้วที่มือแล้ว หนาวหนาวหนาวนี่คือหอปู่ตา ก็จอกระแจอยู่หนาว
ของลุงไว้นะสุกแล้วนะวันนั้นนั่งมันนะ
ผมจิ้มแห้มๆเนี่ยจะเอาไปตอนอยู่มันมีเป็นเรือลาน
เอามือลุงไว้
ว่าแล้วลาน
บ่แม่ มันถือคดีก็มือเลยแหละอะไรเลย โอ้ย
กบจะหันกบมาจะหันนะครับผม
มือมันสุกแล้ว
ตัวนี้มันแห้มแล้วนี่นี่แห้งกว่านี้เนี่ยกระดูกข้างกระดูกข้างนั่น
ดูแห้มเลยเนาะ
โอ้ย่างคือบาน
โอ้ยไม่บักยาวนึงก็เอ็ดสั้นเถอะเนาะ
นะ
อุกนำเลี้ยน
อันนั้น
ที่
คือใกล้ใกล้นั่งหนุ่ม
เอาลงไว้เอา
กลายเป็นรถในไปย่านมัน
นี่กายแล้วกายน่ะเลยเป็นร้อนเหมือน ผู้หนึ่งคนเดียวผู้หนึ่งคนเดียวโอ้บ้ากลับกันเจ้า
แล้วแล้วบ่ อีปู่อีตากินแล้วแล้วบ่
กินอะไร
ลูกหลานกินบานนี่ เอาเด้อลูกหลานบานนี่ปู่ตากินแล้วเด้อ
นั่งกับอยู่เฮ็ดได้เลย
แล้ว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 
นี่แหละเดินมาจังหวะมาข้างที่แล้ว
เอาไป
โอ้พี่ดาว
นี่กองไฟก็มีหูหนาว
ซับเลยเป็นซับเป็นซีกเป็นซีก
เข้าไปเอาอยู่
เกี่ยวเนาะ
เอาเอา
เอาเรื่องนี้แล้วความ
โอ้ทุกคนน่ะนั่น
โอ้ ต้มใส่หมูอันนี้ หนังหมูต้มใส่หมู
อาจารย์ก่อน
ทับเป็นข้ามท่อนกัน ทับเป็นข้ามท่อนนี่กินตานี่
สองเป็นหนึ่ง
สองก็ได้เลย เปลี่ยนอยู่นี่ว่า
โอ้ยต้องเกิดกองไผ่แล้วนี่หนาวๆเลยนี่ นี่แต่กองไผ่ก็มีหู
มึงอยู่แล้วก็พออ่อนนี่มา
เอ้าพี่กิน
คือเพื่อน
ยังไป
เอา นี่
เอาไปพริกไผ่พี่
โอ้ยดึกกูจะได้กิน
เอา มึงก็คือกูไปให้กูเด้อข้างนั้นนะ
ไว้ให้ลูกชายมึงว่ะ
บ่ไปให้กูเข้าไปเวิร์ดแหละ
พูดละอันพูดละเครื่องให้เนาะ
เออ เดี๋ยวบักอันซอกไอ้น้องได้แล้วบ่กระดูกข้าง
เอามาให้ร้านนั่น
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ
แดงจึงเครื่องอยู่ได้แน่นอนสองข้างอยู่นี่เบิ่งทหารกำลูกตุ้งสั้นๆนี่นะ ทหารน้อยทหาร
ไล่ขาเมื่อเนาะ
วางแผนคนที่ต่อต้านได้
พอแล้ว
ต่อต้านเนี่ยต่อต้านพวกดาว
ฉันเข้ามาซื้อตลาดกินแล้วแต่พวกก็ซื้อ
เอ้า ประเด็นกฎหมายมา
ปานเรียนจบกฎหมายมาไปดูเทสาไป โอ้ไข่แล้วมันก็ทำมาทำ
กรอบ กลมเฮ้ยเฮ้ย
มากันมาห่าง
มากันมาแล้วกูเบื่อเนี่ยกูนะ กูสิตีมากันเลย
ตีสองมาแล้ว
ให้ยังเขา
ไอ้เผาก็กินข้าวเลยไอ้เผา
ไปสาม ผมไปสาม
มันแห้งเลยนะ เขาสีเยอะนะเขาสีเยอะนะ
โอ้ผู้ไทยก็ได้ผู้ไทยกับข้องใช่ไหมนี่ไง
เขาสีเยอะนะ
มันกินแต่เช้าบ่ได้เลยนี่มีทันอิ่มอยู่หอกินอิ่ม
กินตั้งตีสี่
ยังกินอีกอยู่กินนี่เลยก็ได้
เธอนะ
น้ำน่ะมีอาบสามมื้อน่ะห้ามื้อ
แต่ว่าสงกรานต์พูดยังอ้าม
เปื่อยแห้งแล้วน้ำแห้ง
ลาบดิบลาบซุปพี่เด้อ
เอาจ่อย ก็เลยเดี๋ยวบ่เรากินไปแล้วกินเหล้า
บ่เพิ่นว่าเพิ่นกระหล่ำ เพิ่นงดจะคอย
กินอย่างเดียวของขาวกินแต่ของขาววะ คือบอกขาว
อันเนี้ยที่มีข้าวมากินสามถ้วยเปล่า
อาจารย์
ขล่ำอยู่ปีนึง
ปราบโควิดนี่เอ้า
โอ้ย
ฮอดบ่
ย่างไปน้ำกินไปน้ำมันก็กินยากแต่เฮ้อหนาวๆก็ได้
น้ำมันแสบด้วยล่ะ
มาเราก็กินไม่ได้
เนี่ย
เราไม่ได้แห้วเราเลยมีช่องอ่อนลงไปวัด ได้ใจมันจะมาแวะ เป็นมาแล้วว่าน่ะ เลี้ยงรถน่ะ น่ะ
พ่อวะ
เราแล้วเรามาเลยน่ะ
ฮะ
แม่อยู่แล้วเป็นหมด
กว่าแล้วอย่างนั้นนะ
แม่บ่น่ะ
ตกใจนะหลงเล่านั่น
ว่าแล้วมาโลด
พ่อระวังเลยไม่ได้ตัดผมให้นะนี่รอ
แล้วตายได้แล้วเนี่ยยังรักษาข้าวเหรอ
ก็มาเก่งแท้หนาวๆผลล่างจาน
โอ้ยอดจ้าวันแล้วธรรมดาพุ่นแล้วสงกรานต์พุ่นแล้วว่าจะอาบน้ำก็ได้ ธรรมดาส่งลงมาบ่อยู่
หนาวๆดินน้ำบานนี่
เดี๋ยวมา อ๋อมาเข้ามาล่างช่วยได้นี่โอ้มีไว้ได้นี่ ลงมาบ่อยู่ขึ้นพอลงมาบ่อยู่นี่ ขี้มูกก็ย่อย
ยำไป
เราเสียครับ
อ๋อกลับมา ครับครับครับ
โอ้ดีใจดีใจ
มาแต่สวนเขาก็มา ไปเข้าไปย่างอยู่ ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดซับสไครบ์เฮ้อเด้อ ฝากติดตามช่องเฮ้อแน่